สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋ว ตัดผมให้ทหารค่ะ
บ่เอารูปเจ้าของนำ
อันนี้ก็คือก่อนตัด เราก็ตัดมาก่อนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเราหั้งอยากให้ยายแหว๋วตัดอีก ตัดผมให้ทหารยายแหว๋วบ่เอาเงินเด้ค่ะ เพราะว่าทหารนี่เป็นรั้วของชาติ ยายแหว๋วตัดฟรี แม่นบ่ <laughs> ตัดฟรีเด้อค่ะ ตัดให้ทหารยายแหว๋วบ่เอาตังค์บ่เอาเงิน แต่เขาสละเวลาส่วนตัวไปอดทน ไปเมื่อยไปล้าก็พอแรงแล้วค่ะ เพราะว่าทหารเฮ็ดเพื่อเฮาหมดทุกแนว เป็นรั้วเป็นกำแพงกั้นบ้านให้เฮาก็ว่าได้ค่ะ คันแม่นกำแพงอยู่บ้านก็ทหารก็เป็นกำแพงนั่นล่ะ ค่ะก็มาเบิ่งยายแหว๋วตัดผมทรงทหารได้เลยค่ะ ตัดผมทรงทหารค่ะ อัน ทหารอ้ายนี่เลาว่าเลาก็ตัดมาแต่ค่ายนั่นล่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันอยากหนา เพิ่นว่ามันบ่ slope ใส่กันกับข้างหน้า มันหนา มันหนาเกิน เพิ่นก็เลยอยากให้ยายแหว๋วมาแก้ช่วงนี้ แล้วก็ไถหม้องนี้ขึ้นอีก ช่วงนี้ยายแหว๋วก็สิใส่เบอร์ 2ช่วงกลางเบอร์ 2รองลงมาก็สิเป็นเบอร์ 1ค่ะพี่น้อง ข้างหน้าก็สิเอาอีกจักหน่อย เอาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1แล้วก็ไล่เฟดหม้องนี้ค่ะพี่น้อง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะช่วงกลางยายแหว๋วก็สิเอาฟันรองเบอร์ 2ใส่ค่ะ ช่วงนี้มันหนา เราก็เอาฟันรองเบอร์ 2ใส่ให้มันบางเบาลงบางลงจักหน่อย ต่อไปเราก็เอาเบอร์ 1ใส่ค่ะ เบอร์ 2แล้วก็ตามไปด้วยเบอร์ 1เบอร์ 1ยายแหว๋วก็สิเอาช่วงนี้ค่ะ ช่วงกลางๆเป็นเบอร์ 2เนาะค่ะ ช่วงนี้ยายแหว๋วก็สิเอาเบอร์ 1ใส่ ตัดผมทรงทหาร ตัดมาก่อนแล้ว มาให้ช่าง แต่งเติม ออกให้นิดๆหน่อยๆ มันก็สิรู้สึกว่ามันก็สิบางกว่าเก่าค่ะพี่น้อง ข้างหน้าเอาอีกแม่นบ่เอาเบอร์3ใส่เนาะ ค่ะส่วนมากตัดผม ทรงทหารมันต้องเอาเบอร์3ใส่ คันเอาเบอร์4ใส่มันหนาโพด ข้างหน้าตามไปด้วยเบอร์3บางก็เก่าได้บานงามเก่าได้ค่ะ เมื่อกี้มันหนาโพด ไอ้ดีเรากะ เป็นทหารเกณฑ์พัดแรกแม่นบ่ลูก
ครับ
เป็นทหารพัดแรกเรากะ ล่ามาบ้านบ่แม่นล่าดอก ผู้ฝึกให้โอกาส มาบ้านได้ แต่ว่าก็ฝึกบ่จบแม่นบ่ลูก
ขึ้นกองร้อยครับ
ขึ้นกองร้อยแล้วโอ้ยเก่งแน่ รอเขาเก่าบ่ค่ะพี่น้อง เบอร์3ตามไปด้วยเบอร์2ตามไปด้วยเบอร์1เก็บขอบ ก็สิเนียนกว่าเก่าค่ะ ตะกี้มันดำมันสูงโพด ขั้นตอนต่อไปยายแววก็สิไถขาวได้บานไถขาว ไถขาวรอบหัว ไถขาวรอบหัว สูงหลายยายแววก็ยื้อบ่ถึง ใหญ่หลายสูงหลาย ทหารรั้วของชาติ อย่ายิงขาออก <laughs> ไถเท้าขึ้นไปเลย ตัดผมทรงทหารนั่นก็มันก็คล้ายๆทรงนักเรียนนะคะ ก็บ่แตกต่างกันกับทรงนักเรียน แต่ว่ามันเกรียนกว่าทรงนักเรียนแค่นั้น
ได้เอาหนึ่งก็ล่างนั่นนะ มาแต่ละ โอ้
ไถแล้วก็
โลดเลยโลดเลย
ไถเปิดไถเปิด ไถขึ้นมาตีนฮอดขอบข้างบนเราก็ เปิดปัตตาเลี่ยนขึ้นไถเปิดไถเปิด โอ้ยบ่ได้ถ่ายช่วงเป็นทรงบ่ทันตัดเนาะ ก่อนตัดหลังตัดมันบ่ได้ถ่ายไว้ อ้าวรอดแท้วะ กรรไกรกันขอบ ปัตตาเลี่ยนกันขอบแทนมีดโกน ยายแหว๋วบ่ค่อยใช้มีดโกน เพราะว่าบ่ถนัด ย้านปาดซี้นลูกค้า